โอ้ตายตายผมตาย ความ
ตำตำมะม่วงปูจืด
ปูจืด
ค่ะ
คืออะไร
นี่ไงปูจืด
อ๋อ ปูจืดมากอ๋อนี่ปอกมะม่วงกันอย่างนี้นะเราไม่ได้ปอกมาจากบ้านเลยใช่ไหม
ค่ะ จ้า
นี่นะ
มาคนนี้เยอะตัวนี้ค่ะมันไม่ค่อยร่วง
มะ มะม่วงปูจืดนะสับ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 เข้าไปนะครับ ใส่ทั้งลูกเลยไหม
ไม่ใส่จ้า สับสับแล้วก็
วันนี้มะม่วงเกือบสุกเลยนะ
มันไม่สุกหรอกค่ะมันเป็น
ไม่สุกนะ
มันเป็นมะม่วงอันที่ว่าเหลืองๆมะม่วงนี่แบบมะม่วงอะไรเขาเรียก
เหรอ
มันไม่สุก
ร้านตำแปลกแซ่บลืมผัวตำถาดนะครับ เมนูตามนี้เลยนะครับผมท่านผู้ชม สวัสดีครับ น้องเอมครับ
ดีค่ะ
ตำอะไรอยู่เอ่ย
ตำป่าค่ะ
ตำป่านะครับ อ่า ดูน้องเอมตำป่านะครับ
ป่านะ
อ่าตำป่าปลาร้าโจกเข้าไปนะครับ
จะได้แซ่บนัว
จะได้แซ่บนัว โอ้โห ดูน้องหั่น ตกลงมีดมันไม่คมหรือเปล่าเนี่ย
คมค่ะแต่ไม่
ทำไมไม่กลัวโดนมือเลยอะน้อง โอ้เสียวแทน ตำป่า
ตักป่านะคะ ป่าก็ใส่ขนมจีนด้วย
ใส่ขนมจีนด้วย
ไม่มีผักดองนะผักดองสดหมด
อ๋อผักดองเราไม่ใช้
ไม่มีค่ะ ไม่ใส่
ไม่มีหรือว่าเราไม่ใช้
ไม่ใส่ค่ะ
เอ่อไม่ใส่เนาะนะครับ
ใส่แต่ของสด
ร้านนี้มีของสดนะ ผักดองไม่ใส่ มีแต่
ของสด
อะไรดองนะเมื่อกี้
ไม่มีผักดองนะ เอาหอยดอง
มีแต่หอยดองนะครับเอ่อผักดองเราไม่มีนะครับ อันนี้ก็เป็นนะ หอยเชอรี่ แล้วก็
หมูยอ หน่อไม้ หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้หน่อไม้อะไรอ่ะ
หน่อไม้ต้ม หน่อไม้สดนี่นะคะไม่
หน่อไม้ต้มหน่อไม้สดนะครับ
โอ้ย หายไปใส่ค่ะ
งานโต๊ะตำป่าคงนี้ยังไม่เสร็จเลยหน้าร้านมาตำป่าอีกแล้วนะ
ชอบเข้าป่าแล้วค่ะร้านนี้
อ่า เท่าไหร่เอ่ย
<laughs> หกสิบบาท
หกสิบบาท
ถูกไหมคะ
โอ้ ถูกมาก
ได้เยอะด้วยนะ
ถูกมาก
จะได้กินเยอะๆ
เนี่ย
เพราะลูกค้าไม่อิ่มนะคะ ต้องใส่เยอะ
ถ้าไม่โควิดนะผมจะกินโชว์ท่านผู้ชมเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห กิน
ๆ ลองนะคะ
นะ แซ่บอีหลีนะครับร้านนี้ แซ่บจนลืมผัวนะฮะ ต่อเนื่องครับตำป่าต่อ เรามาดูตำป่าซ้อนกันเลยนะครกที่สองแล้วนะครับ ตลาดบึงบัวนะครับท่านผู้ชมถนนคุ้มเกล้านะครับ เรามีเบอร์โทรมีอะไรฝากบอกให้คนมาสั่งซื้อได้ไหม
ใช่ค่ะ
เบอร์อะไรเอ่ย
ศูนย์หกห้า ศูนย์สองห้า ศูนย์แปดหกหนึ่งนะคะ
นะฮะโทรมาสั่งอย่างเดียวนะครับอย่าโทรมาจีบนะฮะ ใช่ไหม
ค่ะ
อ่านะครับ ถ้าท่านผู้ชมฟังไม่ถนัดก็กลับไปย้อน คลิปดูนะว่าเบอร์โทรอะไรนะครับน่า
สั่งได้ค่ะ
นะ น้ำปลาร้าอีกแล้วหมดถังไม่วันหนึ่งเนี่ย
หมดเกือบหมด <chuckles>
เกือบหมดนะ
ใส่มะนาว
อืมบีบมะนาวมะนาวลูกเลยไหม โอ้มันน้ำเยอะด้วยนะมะนาวร้านนี้
เยอะมาก
เขาเรียกมะนาวอะไรนะ
มะนาวแป้นค่ะมะนาว
มะนาว มะนาวแป้นนะ นี่ก็ใส่นมจีนนะฮะแล้วก็นั้นก็เป็นผักกระเฉดนะครับ
ชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง อ่าใส่ไปจกๆตรงนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมนะตรงนั้นกำลังไปหยิบนะก็คือเป็น หอยเชอรี่นะครับ แล้วก็ หน่อไม้นะฮะต้มนะครับ หมูยอ หมูยอที่เป็นข่าวไหมไม่ใช่
อ่า
อ่าหมูยอเรา อย่างดีนะ นะครับ เนี่ยคลุกเคล้า เสร็จสรรพเรียบร้อย โอ้โห ช่วงนี้รับคนละครึ่งไหม
น่ากินไหมเอ่ยคนละครึ่งไม่มีนะคะมีแต่โอนได้นะคะ
คนละครึ่งไม่มีนะ อ่าโอนได้นะครับท่านผู้ชมนะคนละครึ่งไม่จำเป็นนะร้านนี้ ความแซ่บจ่ายเต็มราคาก็อร่อยใช่ไหม
ค่ะ
อ่านะครับ
แซ่บแน่นอนค่ะ
แซ่บแน่นอน ถ้าไม่แซ่บว่าไง
แซ่บอยู่แล้ว
ไม่แซ่บเอามาเปลี่ยนได้ไหม
เอามาเปลี่ยนได้ค่ะแต่ว่าห้ามกิน
เอามาเปลี่ยนได้นะครับ ห้ามกินนะแหมมีกั๊กด้วยนะแม่ค้าเรานะน้องเอมนะครับ
โอ้ยมีเห็นหน้าตั้งนานขอบคุณนะคะ หาไปเที่ยวเหรอ ทำอะไรคะ
เขาก็จะล้างน้ำสะอาดอีกรอบด้วยซ้ำนะฮะท่านผู้ชม รับรองว่า
มีกี่คิว
โอ้โห ลูกค้ามาถามไม่กี่คิว
เอาตำใส่บัว
นะ
สี่สิบบาทตำใส่บัวเท่าไหร่มีตำแตงไหม
แต่ไม่มี
นี่
งานตำใส่บัว
อุดหนุนกันเองเลยเนาะแม่ค้าเนาะ
ฮะ
อุดหนุนกันเองเลยเนาะขายอะไรอยู่ครับเนี่ย
จ้ะ ขายน้ำ
อยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวจะไปซื้อ
นู่นน่ะตรงนั้นน่ะ
อ่าโอเค
เอาไม่เผ็ดนะ
เอาไม่เผ็ดนะครับ อันนี้ตำอะไรครับ
ตำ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 ใส่บัว
อ่าตำใส่บัว
ปูปลาร้า
ปูปลาร้า
ทำไข่บุตร
อ่านะ ลูกค้ารอแล้วมาแล้วนะ แน่นแล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยปูม้านะครับ
ปูม้ากุ้งสด
ปูม้า
ปูม้ากุ้งสด
กุ้งสดนะ เท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว ปูม้าสองตัว กุ้งสดกี่ตัวเนี่ย
ไอ้ปูตัวหนึ่ง
ปูตัวหนึ่งอ๋อปูตัวเดียวนะ แล้วก็กุ้งนะ ได้นับไหมไม่ได้นับ <laughs> จับขยุ่มขยุ่มมาเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ย ถูกจริงๆนะ เอาแล้วไม่ได้หยุดแล้ว
อืม
ไม่ได้หยุดแล้วเมื่อกี้มาสั่งอะไรต่อเนี่ย
น้ำปลาค่ะ
ตำปลา
น้ำปลา ตำปูปลาร้าแยกเครื่อง
ตำปูปลาร้าแยกเครื่อง ตกลงว่าเรามีตำอะไรที่ลูกค้าสั่งบ่อยๆมากที่สุดเนี่ย
ตำกุ้งสดนะคะ
อะไรนะ
กุ้งสด
กุ้งสด
ค่ะ
นะครับ
เขาชอบกินกุ้งสด
อ๋อ
กุ้งสดกับทะเลนะคะ
เอ่อกุ้งสดทะเลนะครับ ทุกครกนะ น้องเอมก็จะต้องมีปลาร้านะครับ
เป็นลูกปลาร้า
นะ signature ร้านนี้คือปลาร้านะครับ
ปลาร้าทุกครกค่ะ
นะนี่นะ ถ้าตำไทยไม่ต้องมาหาร้านนี้ใช่ไหม
ค่ะ
น่า
ไม่มีตำไทย
ไม่มีตำไทยนะครับ
ร้านค่ะ ร้อยเดียวค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นร้านเอาใจ ถิ่นอิสานบ้านเฮาแท้ๆเลยเนาะนะครับเนี่ยไม่มีตำไทยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ ถ้าอยากกิน
ทางอีสานค่ะ
ตำปลาร้าแซ่บลืมผัว หรือว่าส้มตำแปลกๆนะร้านนี้เลยนะครับ น้องเอมนะแซ่บลืมผัวนะครับ ตลาดบึงบัวนะครับ เนี่ยนะ อิสานบ้านเฮารับรองไม่ผิดหวังนะครับ ติดกันนู่นก็คือร้านยำนะครับผมนะ เป็นญาติกันไหมเอ่ยร้านยำอ่ะ นะนะครับ ร้านยำอยู่ตรงนู้นนะฮะ ติดกันเลยนะครับ ตรงนี้แซ่บลืมผัว
เพื่อนในตลาดนะจ๊ะเพื่อนตลาด
เอ่อเพื่อนในตลาดเนาะอ่าสีสันดูติดกันก็สวยงามเลยนะครับ อันนู้นนะไม่ได้ลืมผัวน้องผัวเฝ้าอยู่
<laughs>
<laughs> น่านี่นะครับ
ลืมไม่ได้นะคะ มีผัวอยู่
เออนะนี่ โอ้นี้ใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งเหรอผมเพิ่งสังเกต
ใส่ผสมกันค่ะ
ผสมกันนะ
จะได้หอม
พริกแห้งมันทำให้หอมเนาะ ปลาร้าอีกแล้วท่านผู้ชม
ปลาร้าอีกนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครสั่งไปแล้วบอกว่า ใส่ปลาร้ามาทำไมไม่ต้องถาม อ่าร้านนี้ signature คือปลาร้านะครับนะ
เขารู้ดีลูกค้า
อ่า ถ้าครกไหนไม่มีปลาร้าเอามาคืนได้นะ <laughs> ใช่ไหม คล่องแคล่วมาก ผักชีลาวใส่เข้าไป อ้าว อันนี้ใส่เลย
แยกเครื่องแยกเครื่องค่ะ
อ๋อแยกเครื่อง อ่า นี่นะ มีแยกเครื่องด้วยนะครับ
แยกเครื่องเก็บไว้กิน
ไปบ้านก็ไปปรุงกันเองนะ ไปเขย่าเขย่าไปอะไรกันเองใช่ไหม
เก็บใส่ตู้ไว้กินพรุ่งนี้ก็ได้นะ
อ๋อ ใช่ไหม น่า นี่นะครับ ผมมีแยกเครื่องด้วยนะ เพิ่งรู้นะครับท่านผู้ชม เอาไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็พรุ่งนี้กินได้เลยเนาะ เนี่ยแยกเครื่องใส่อะไรมั่งเนี่ย เนี่ย อันนั้นก็เป็นปูม้านะครับ ปูสด ปูจืด <laughs> ผมนี่สับสนแล้วเนี่ย เดี๋ยวสด เดี๋ยวจืด เดี๋ยวปูม้านะ นั่นคือปูจืดนะครับ เขาจะแยกไปให้นะครับ แล้วก็ ไปที่บ้านก็จัดการกันเองนะฮะ ไปผสมกันนะครับ อ๋อนี่ใส่ปลาร้า อันนี้ตำอะไรครับเนี่ย
ตำมะม่วงปูจืด
ตำมะม่วงนะ
ตำมะม่วงปูจืด
อะไรนะ
ตำมะม่วงปูจืดค่ะ
ยังฟังไม่เข้าใจกับผม
ตำมะม่วงปูจืด
มะม่วงรสจืด
มะม่วงปูจืดนะคะ
โอ้โห ตายตายผมตาย ความ
ตำตำมะม่วงปูจืด
กูจืด
ค่ะ
คืออะไร
นี่ไงปูจืด
อ๋อ ปูจืด
ใช่ตำมะม่วงปูจืด
นะตำมะม่วงปูจืดนะ ผมได้ยินไม่ถนัดพอดีใส่แมสก็ไม่ได้เห็นปากนะ เนี่ย
อืม
เอามะม่วงใส่ปลาร้าด้วยเหรอ
ใส่ปลาร้าจ้า
นี่นะฮะร้าน
ยี่
ตำแปลกนะฮะ
สิบบาทค่ะ
แซ่บลืมผัวนะครับ
เออกินแล้วแซ่บเลยนะ
กินแล้วแซ่บเนี่ยฮะ
ไปก่อน
เนี่ยลูกค้าสั่งอะไรไว้เนี่ย นะแซ่บลืมผัวเลยนะครับ เออลืมไว้ที่บ้านไหม
ไม่มีผัวให้ลืม
ไม่มีผัวให้ลืมนะ
ยังไม่มียังไม่มี
นะครับ อ่า ที่นี่นะครับ ตลาดอะไรเอ่ย
ตลาดบึงบัวคุ้มเกล้า
ตลาดบึงบัวคุ้มเกล้านะฮะ ตลาดนี้โอ้โหของกินเยอะมาก อ๋อ นี่ปอกมะม่วงกันอย่างนี้นะ เราไม่ได้ปอกมาจากบ้านเลยใช่ไหม
จ้า
นี่นะ
มาคนเยอะตัวนี้คนมันไม่ค่อยเยอะ
มะ มะม่วงปูจืดนะสับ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 เข้าไปนะครับ ใส่ทั้งลูกเลยไหม
ไม่ใส่จ้า สับสับแล้วก็
วันนี้มะม่วงเกือบสุกเลยนะ
มันไม่สุกหรอกค่ะมันเป็น
ไม่สุกนะ
มันเป็นมะม่วงอันที่ว่าเหลืองๆมะม่วงไม่เหลืองมะม่วงอะไรเขาเรียก
เหรอ
มันไม่สุก
โอ้เบามาก <laughs> นะ นี่นะครับ โอ้โหท่านผู้ชมพริก เนี่ยคือพริก อันนี้คือปูจืดไม่ใช่ปูเค็มนะ
ปูจืด ปูจืด
อ๋อปูจืด ไม่ต้องเค็มนะน้องเค็มอยู่แล้วปะ <laughs> นะน้องไม่เค็มนะน้องใจดีนะครับ เนี่ยใส่กี่ตัวครับเนี่ย
ใจดีเหมือนหน้าตา อะไรนะ
ใส่กี่ตัวเนี่ย
เป็นห้าหกตัวเนี่ยค่ะ
ห้าหกตัวเหรอ
ตัวตัวเจ็ดตัวแล้วแต่มีตัวเล็ก
อ๋ออย่างนี้ครบเท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาท
เท่าไหร่นะ
แปดสิบ
แปดสิบ
ขายไม่แพง
โอ้โหไม่แพงใช่ใช่ใช่
ขายถูก
ครกเบลเลอร์นี่ครึ่งครกเลยนะ ดูถุงดูถุงท่านผู้ชมดูถุง
เอาละค่ะ
อ่าดูถุงใหญ่ๆนะครับ
น่ากินไหมล่ะ
น่ากินมากนะปลาร้าด้วยนะ
น่ากินไหม
ปลาร้าจากไหนครับเนี่ย
ทำเองค่ะ
ทำเองนะเดี๋ยวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนะผมว่านะ
จ้า
ทุกร้านจะทำเองกันทั้งนั้นเลยนะ
เขาจะมีสูตรของเขาเอง
นี่นะครับ อ่าสูตรเราเอง